ผาหำหดชัยภูมิวันนี้เราจะพาไปหวาดเสียวสุดๆ พร้อมกับชมทะเลหมอกที่สวยมากๆของภาคอีสานกันที่ผาหำหด ซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมิ บอกเลยว่าคนรักธรรมชาติต้องตามมาปักหมุดให้ได้เลย เพราะที่นี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คทางธรรมชาติของจังหวัดชัยภูมิเลยก็ว่าได้ ใครที่มาเช็คอินชัยภูมิต่างก็ต้องอยากมาทดสอบความเสียวของกล้ามเนื้อขากันที่นี่ จากที่ทำการอุทยานแห่งชาติไทรทอง ประมาณ 10 กิโลเมตร ก็จะถึงจุดที่ให้เราเดินเพื่อไปที่ผา เป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร ซึ่งจุดนี้จะสามารถเดินไปเรื่อยๆ จนถึงทุ่งดอกกระเจียวได้อีกด้วย ผาหำหดอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง 867 เมตร ชื่อของผาหำหดนั้นมาจากชาวบ้านในละแวกนี้ที่เปลี่ยนชื่อจากผาน้ำผึ้งเป็นผาหำหดแทน เพราะคำพูดของผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิคนหนึ่งที่เคยเดินทางมาที่นี่ แล้วอุทานถึงความน่าหวาดเสียวจึงทำให้กลายเป็นชื่อนี้อย่างที่เรียกกันอยู่จนถึงปัจจุบัน บริเวณผาหำหดจะมีชะง่อนผายื่นออกไปให้สามารถไปยืนถ่ายรูปกันได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย ไม่อย่างนั้นเราจะตกลงไปแบบไม่มีอะไรกั้นเลยจริงๆ ปกติถ้ามาในช่วงที่อุณหภูมิและเวลาพอเหมาะ จะสามารถทำให้มองเห็นทะเลหมอกไปทั่วบริเวณที่ปกคลุมทั้งชัยภูมิเลย บอกเลยว่าเป็นภาพที่สวยงามราวกับภาพฝันเลยจริงๆ และเป็นภาพที่นักท่องเที่ยวต่างตั้งเป้าหมายว่าจะได้เห็นกับตาตัวเอง การเดินทางไปยังผาหำหดจากตัวเมืองชัยภูมิใช้ทางหลวงหมายเลข 225 ชัยภูมินครสวรรค์ ประมาณ 70 กิโลเมตร มีป้ายบอกทางแยกขวาบริเวณบ้านท่าโป่งไปที่ทำการอุทยาน อีก 7 กิโลเมตร ถ้าได้มีโอกาสไปเที่ยวชัยภูมิอย่าลืมไปเช็คอินผาหำหดกันรับรองว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยงามในภาคอีสานเลย ชมทะเลหมอกและขุนเขาอันกว้างใหญ่ไปให้ธรรมชาติบำบัดบอกเลยว่าประทับใจไม่รู้ลืมเลยทีเดียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการหาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากกันอีกนะคะ